ป๊าบีบครีมลงไปมันจะได้แน่นๆเกาะกันได้ป๊าป๊าอย่าสูงสิ
สวยอ่ะ
เสียใจหนักมาก กายเป็นไร ผู้ชายสองคนเขาเคลียร์กัน สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะป๊าป๊า
พ่ออินนะครับอยู่ที่โรงแรม Le Meridien กรุงเทพนะครับแบงคอก
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเห็นบรรยากาศข้างหลังไหมเด็กๆกำลังแต่งตัวเดี๋ยวกำลังจะเป็นเชฟกันค่ะ คือเท้าความก่อน
ต้องบอกก่อนเรามากินบุฟเฟ่ Sunday brunch นะคะ
Sunday Brunch ที่ห้อง Lastest Recipe นะคะ แล้วพอเขาก็จะกินได้ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเลยคือแบบยาวมาก
อืม
แล้วพอกินอิ่มอย่าเพิ่งรีบกลับค่ะ เพราะว่าบ่ายสองเขามีเวิร์กช็อปนะคะ ให้เด็กๆทำอาหารกัน
สวัสดีค่ะน้องเกดค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอุ้ยวันนี้หนูมากับใครอะเนี่ย
น้องพิม
น้องพิมพ์สวัสดีค่ะ เด็กจิ๋วก็มานะคะอ๋อน้องกายค่ะ
น้องกายอยู่ไหน นี่อ๋อไม่นี่
น้องกายเหมือนพ่อครัวซูชิเลยอะ
อ๋อจริงๆมาได้ได้เลย
ฮะ เขาเอาไม้ตีพริกมาทำอะไรคะหม่าม้าค่ะ
ไม่ใช่ตีพริกค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะอ๋อ
ไม้คลึงขนมปัง
อ๋อค่ะ โอเคโอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่า
หรือใครจะทำสวยฮะ
จะออกมาน่าทานหรือเปล่าหรือทานได้ไหม
อ่า อ่าใครใครเชียร์น้องเกรซนะฮะ กดหนึ่งอ่ะอ่าใครเชียร์น้องพิมพ์กดสองอ่ะ
น้องพิมพ์กด
น้องกายกดสามนะฮะ อ่ะน้องเกรซขอคะแนนหน่อย
กดมาเยอะๆให้คะแนนเยอะๆนะคะ
อ่า อ่ะน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์ขอคะแนนหน่อยฮะ โอเคอ่ะน้องกาย
กดเยอะๆไม่ต้องกดคนอื่น
อ่ะมี มีเบลล่าด้วยค่ะเบลล่าเบลล่ากดสี่นะคะ
เอาเบลล่าด้วยค่ะน้องเบลล่า เบอร์สี่อ่ะอ่ะ
เชียร์หนูหน่อยนะคะ หนูตัวเล็กสุดเลย หนูต้องชนะแน่ๆเลยค่ะใช่ไหมคะเกตเขาทำอะไรคะเนี่ย
โรยแป้ง
โรยแป้ง เดี๋ยวเราจะคลึงแป้งกันนะคะ
เอาแป้งมาแล้วค่ะ ผัดหน้าเลยนะ
เกตเอาแตะหน้าเลยค่ะ
ฮะ ไม่ใช่อ๋อ
อ่านี้คือไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามีพี่ๆเนี่ยคอยสอนทำตลอด
นี่นี่น้องกายเอาเลิกเอาใช้ก่อนเอาเลิกเอาใช้ก่อน นี่แปะแปะเป็นหนวดแมวก่อน
กายนี่เอาชีสใส่ไปแล้วนะคะ เอามือกดก่อนกดก่อนเดี๋ยวจะแอบมองค่ะ
ต้องเค็มแน่เลย
กำลังงงทุกคนกำลังงงว่าทำยังไงกัน น้องกายใส่ชีสเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
น้องกาย มันจะเค็มไหมฮะ ของน้องกายอ่ะฮะมันต้องเค็มแน่เลยล้างแล้วใช่ไหม
ทำไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนี่เอานิ้วเอานิ้วใส่อย่างนี้กายจิ้มข้างบนแล้วก็อย่างนี้เลย
ทำเก่งมากเลยค่ะอุ้ยใครปิดไฟคะใครปิดไฟคะเอ้าเอาไม่ใช่
น้องพริมนี่แววดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีรายการ Little Chef ค่ะ
นี่เขาทำอะไรนี่เราหมุนไปเรื่อยๆ
น้องเกดบอกว่าในถาดไม่ไม่ถนัดค่ะ ขออันใหญ่เลยค่ะ ขอถาดใหญ่กว่าเพื่อน Extra วี
นี่วี ไอพีแล้วเนี่ย
ไอ พี เลยค่ะ สุดท้ายสามารถไหมครับ
ทายไม่สามารถ
กายไม่สามารถ
เดี๋ยวต้องกดอย่างนี้อ่ะลูกอย่างนี้นี้
พี่มาติวแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ อันนี้จะชิลมากนะคะ
อ่า อันนี้กินไปทำไปนะคะ
ไปค่ะ
วันนี้เด็กๆมาเยอะเลยนะคะ โน่นนะคะ โอ้ เยอะมาก อ่ะแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
นอนรอกินค่ะ
โอ้โห มามาว่าวันนี้รสชาติจะเค็มเป็นพิเศษนะคะ
ไม่รู้อะค่ะตอนนี้สบายมาก
ไม่คือตอนนี้คือเขามีมุมให้แบบเด็กๆนอนพักเอาแรงอ่านหนังสือด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาแบบที่นอนผ้าห่มมาปูอย่างดีเลย แต่ว่า
ป้าป้าว่าป้าจะค้างที่นี่อะค่ะ
งั้นปลาค้างไปเลยค่ะ คืนนี้มาล็อกบ้านเลย นี่แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครมีแบบเด็กเบบีแบบง่วงนอนงอแงก็มานอนได้เลย ไหวไหมครับ ไหวไหม ไหวไหม
อันนี้หนู
นี่เขามีปูอัดด้วยหนูต้องอัดใส่ก่อน
อันนี้จะเป็นเครื่องต่างๆนะคะ
อ่าแล้วก็
น้องเกดใส่ซอสไปแล้วเหรอ
วางลงแล้วก็
เฮ้ยใส่ชีสก่อนเลย
เอาทำไมอ่ะ
อืม
โอ้กายนี่ทำเก่งมากเลยนะเนี่ยฮะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยว
ได้ทำเองวะ
พอแล้วพอแล้ว
เนาะเอาพิเศษ
น้องเกดนี่ใส่ไปเยอะแล้วค่ะ
ทำกินได้ทำขายเจ๊ง
<laughs> ตอนนี้เด็กๆก็
เอาแฮมไหมคะ
คือขั้นแรกต้องใส่ซอสใส่ชีสแล้วก็ค่อยแฮมปูอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะกายอ่ะ
เอาแฮมไหมครับ
อ่ะกายใส่แฮมก่อนก็ได้ครับ
เอาแฮมไหม อ่าใส่ อ่ะ
เอามือเลยครับ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะได้ แต่ต้องใส่ลงไปบนชีส
ใส่บนชีสลูก
อันอันนี้คือขอบพิซซ่าใช่
โอ้น้องเกดล้นมากเลยค่ะ นี่ใส่ปูอัดนะคะ เวลาใส่ให้วางไว้บนชีสบนซอสนะ อย่าเลยข้างนอกลูก ข้างนอกมันเป็นขอบ ทำเสร็จแล้วกินได้ไหม
ชอบกินเยอะใส่เยอะ ใส่ทั้งปูนเลยกาย
พอยังเสร็จยัง
เอออันนี้ของโปรดใส่เยอะหน่อย
เสร็จยังครับ เอ้าเฮ้ย
เออแอบกินด้วย <laughs> ใส่ไม่ดี
พี่มาลิกัน
<laughs> แอบกินด้วย
เอาออริกาโน่ไหมหอมนะ
ริกาโน่หน่อย
อยู่นี่อยู่นี่ เอาไหมเอาไหม
ไม่กิน
เอาไหมแล้วหนูเอาไหม
เอาสักหน่อยนึงนะเดี๋ยวพี่เขาเสียใจลูก
ไม่เอา
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไหนขอดูหน่อยค่ะ น้องเกด อ๋อ น้องกายนะ ใส่เครื่องล้นมากเลยอ่ะ
น้องเกดน้องเกดหันมาอีกลูกนี่
ไหนดูของน้องพิมพ์เลยค่ะ ของน้องพิมพ์เรียงซะสวยเลยอ่ะ
อ่านี่มาดู ดูผลงานของน้องเกดฮะอันนี้ผลงานชื่ออะไรฮะ ไม่มีฮะอ่ะขอคะแนนคนดูหน่อยฮะ
แบบหนูเยอะๆนะไม่ต้องกดคนอื่น
โอ้มีเป็นนิสัยอย่างงี้นี่ผลงานของน้องพิมพ์ค่ะนี่เด็กจิ๋วเป็นไงฮะนี่ชื่ออะไรฮะผลงาน
กดไม่มี
มีคอนเซปต์ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีทำตามเขาบอกของกายนี่ของกายนี่ใครเชียร์อะไรให้ใส่ก็ใส่หมดเลยใช่ไหมครับกาย อ่า
อ่ะน้อง
ชอบ
นู่นด้วย
ชอบน้องเคสกดหนึ่งนะฮะของน้องพิมพ์กดสอง
มีเบลล่าด้วยค่ะ เบลล่าด้วย
เบลล่ากดสี่ค่ะนี่อ่าเบลล่านี่ของน้องกายอ่ะน้องกายสรุปหนูทำพิซซ่าหรือทำซูชิกันแน่ฮะ
เบลล่าตัวจิ๋วสุดเลย
หน้าเหมือน
ฮะ พ่อครัวซูชินะฮะ อุ้ยเอาไม้ตีไม่เอา
เสร็จจากทำพิซซ่านะคะ เด็กๆก็ไปเบรกเล่นกันเลยตรงนู้นนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็เซตของเตรียมแต่งหน้าคัพเค้กเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักพักเด็กๆก็จะมาลงสนามใหม่นะคะป๊าป๊า
โอ้นี่สวยอ่ะมีรูปเครื่องบินด้วยดูสิ
ใช่แล้วคือแบบ น่ารักมากเลย
นี่คุกกี้อ่ะ
แล้วก็มีอันนี้เป็นมัลเบอรี่ปะ
อะไร
เออแบบโอ้ยของตกแต่งน่ารักมากเลย คือน่ากินอ่ะ แม่อยากกิน
นี่เป็นช็อกโกแลตหิน อันนี้เป็นหิน
เออใช่ค่ะ
อันนี้อร่อยนะเมื่อกี้กินไปแล้ว
มีบางอันเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอคะ
บางอันเปรี้ยวอันไหนคะอันไหนเปรี้ยวอันนี้ใช่ไหม
สีแดง
อันไหน สีแดงเปรี้ยวเหรอคะเบลล่าชิมหมดทุกสีแล้วใช่ไหม
อ๋ออันนี้อร่อย
กายอะไรอยู่ข้างหน้า อะไรอ่ะ
น้องกายกินเข้าไปยัง
คัพเค้กเหรอเฮ้ยแอบเลียมาแล้วเหรอเฮ้ยเอาย่างเหรอ
ยัง
อ๋ออันนี้สีด
เออช็อกโกแลตค่ะ
ำมันมีหลายสี
แล้วสีชมพู
โอ้โหฝีมือกายนี่ดีมากเลยนะ
สี
กายบอกไม่ได้ทำอะไรเลย
เจอยาก
อ่าอ่าบีบลงนะ
ไม่ถนัดไปดูมา
กลมๆนะ อ่ายืนก่อนยืนก่อนอ่า
อันนี้มันไม่ใช่จาน
บีบลง
วนเป็นวงกลม เริ่ม
อันนี้เป็นครีม
หมดค่ะ อุ้ยอุ้ยออกแล้วออกแล้วอุ้ยอุ้ยหยด เอาไม่เป็นไรกดต่อเลยต่อเลย
ขอช็อกโกแลตด้วย
โอ้โห เหมือนเหมือนขี้หมาเลยครับกาย น้องเกสเป็นไงฮะน้องเกส
ใน
เอาสีชมพูเหรอของน้องเกสอ่ะโอ้
ขอสี ขาวหน่อยค่ะ
สีขาวหน่อยค่ะ
ไม่เป็น
เนี่ยกายนี่เหมือนขี้หมาเลยเนี่ยตรงนี้ตกลงเราเอาอันไหนใช้ครับกาย เอาอันไหนใช้ ฮะเอาอันนี้ <laughs> เอาไม่เอาของตัวเองใช่ไหมครับอันนี้หลบไปไกลๆไอเขาลูก อันทีนี้เดี๋ยวจะต้องท็อปปิ้งแล้วนะครับกายครับอืมอุ้ยนี่ดูดูน้องเกสค่ะ โอ้ เกสปั๊มเป็น อะไรคะน่ะ มีปั๊มเป็นดวงดวงไหมฮะนี่คอนเซปต์อะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อย
บีบเป็นดอกดอก
ฮะไม่รู้ว่าเอา เออ
พิมพ์เอาสีอื่นบ้างไหม
หนูคิดว่ามันสวยดีใช่ไหมฮะ
สีอื่นไหม
ฮะอืมนี่ create มากเลยนะ
ช็อกโกแลตด้วยนะ
แชมป์เก่านะครั้งก่อนได้รางวัลด้วยนะ <laughs> ก่อนได้ชนะเลิศด้วยนะเที่ยวนี้จะได้รางวัลอีกไหมฮะ ฮะฮะยุ่งวุ่นวายอ่ะโอ้ยโอ้ยไม่ว่างคุยด้วย อืมนี่ดูดูของน้องเกสเนี่ย
หนูอยากได้สีดำ
จะดูแบบเละๆนิดนึงแต่ว่าก็สวยนิดนึงนะ เอาล่ะจะถึงเวลาแต่งหน้าช้อปปิ้งแล้วนะน้องเกสเอาอะไรคะ
เอา
เอาอะไรฮะเอาเครื่องบินก่อนเลยฮะเครื่องบินมีน้อยจองก่อน มันก็เต็มเลยสิถ้าใส่อ่ะ เอาไม่เอาคืนอีกโอ้ย ยังไงฮะ เกสจะแอบกินเนี่ยฮะ ฮะ
ยังไม่ได้กิน
เกสเนี่ยโอ้โหมี นี่จะครบสีได้ยังคะเนี่ย เอาให้ครบสีเลยดีไหม ฮะ
ไม่เอาละ
เน้นเน้นเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าชอบกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม หวานมากเลยค่ะอันนี้นี่สีนี่สวยมากเลยนะ ชิมล่ากดสีฮะอ่ะ
สีชมพูได้แล้วใครเอาเอ่ย
โอริโอด้วยไหมฮะโอริโอ
หรือว่าแดงๆสิลูก
นี่ตั้งใจมากฮะ โอ้มุ่งมั่นมาก
เสร็จแล้ว
เครียดกายไม่ต้องเครียดครับกาย อ่าโหนี่ผลงานน้องกายฮะมีใครช่วยไหมฮะ ไม่มีเลยนะโอ้โหมีหน้ามันถึงเละเอ้าไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มันจะฉีดใส่กล้อง
แต่งหน้าได้แล้วแต่งหน้าได้แล้ว
แต่งหน้ามาม่าเอาเครื่องสำอางมาป่ะคะจะแต่งหน้าแล้วอ่าไม่ใช่ อ่า โอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ป่ะ
หน้าล้นเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
มันเล็กไปหน่อยอ่ะ
เล็กไปหน่อยของหนูนี่เปลืองที่กว่าคนอื่นเขาแล้วนะเนี่ย
แล้วดูน้องพิมพ์สิ
อ่าน้องพิมพ์น้องพิมพ์เป็นไง
น้องพิมพ์ยังเยอะกว่าหนู
โอ้ น้องพิมพ์นี่เน้นเยลลี่นะฮะของน้องพิมพ์ก็สวยเหมือนกันนะฮะ
นี่ก็ช็อกโกแลตใช่ป่ะนี่ก็ช็อกโกแลต
ใครชอบเบอร์ไหนกดนะฮะหนึ่งเบอร์เกตค่ะ สองน้องพิมพ์นะ
กายกำลังฝึกตักสลัดอยู่นะคะใครป๊าป๊าจำได้ไหมสลัดพิซซ่าค่ะ
โอ้โห เออนั่นสิ กายโอ้โห
กายสร้างบังเกอร์นะคะ
กายเอาไว้สูงที่สุดเลยนะลูกอืม
แล้วหน้าเขาแบบว่านิ่งมากเลยนะถ้าไม่มีใครสนใจเขาแบบมุ่งมั่นสงสัยอีกหน่อยนี่เป็นเชฟนะ
เออ เนียนเนียนไปเนียนเนียน กายเอาเครื่องบิน
กายกายเอาครีมโปะไปลูกมันจะได้แน่นๆเหมือนเราโปะน้ำสลัดอะ
ใช่ใช่ใช่โปะน้ำสลัดก่อนไหมเออเออ
เออนี่มาอ่าโอเค
ป๊าป๊าบีบครีมลงไปมันจะได้แน่นๆเกาะกันได้
เอาเรือพลายหมดแล้วลูก
ป๊าป๊าอย่าสูงสิอืม
สวยอะ
บีบทำไมไม่กดเตี้ยๆ
เอาใหม่อะซ่อมใหม่ อืมอืมทำใหม่ทำใหม่เอาโอริโออันใหม่ลง
เสียใจหนักมาก
อืมอืม อ่ะ เอากายช่วยฟ้าเลยดิ
เอาเอาเครื่องบินลงอย่างเงี้ยก็จะเกาะได้หรอก
กายไม่ทำแล้วอ่ะ กายงอนแล้วอ่ะซวยแล้ว
ป๊าป๊านี่
แต่ก็สีออกพาสเทล
ซวยแล้วไปรับผิดชอบก่อน
กายเป็นไร
ตอนนี้มีดราม่าเล็กน้อยอะน้องกายงอนนะป๊าป๊าไปทำพัง ทำให้หมาม้าต้องมาช่วยฮะ อ่ะมา หมาม้าจะช่วยอ่ะหมาม้าจะช่วยเจ๊งกว่าเดิม
เดี๋ยวใส่เครื่องบินไปเหมือนกันเครื่องบินอยู่ไหนคะ
อ่าเครื่องบินอยู่นี่ค่ะเอาสีอะไรคะเครื่องบิน
เอาสีอะไร
สีอะไร
นี่เนาะ นี่เห็นไหมได้เหมือนเดิมแล้วคือป๊าป๊าบีบให้มันเกาะกันลูก
เออเพราะมันไม่เห็นอยู่แล้ว
เนาะ ได้ยังเสร็จยังเอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอีก
ทำใหม่ทำใหม่ ทำใหม่ซวยแล้วอ่างานนี้ซวยแล้วอ่ะ
ทำใหม่
ทำใหม่ทำใหม่หมาม้าช่วยช่วยหมาม้านี่ใช้ไม่ดีเลยนะเนี่ย
มาม่าบีบช่วยให้ เดี๋ยวป๊าป๊า
ใครนิสัยไม่ดี
ตาลอ่ะ
ฮะเอามาสีน้ำตาล
น้ำตาล
ซวยเลยไม่น่าไปยุ่งเลยเมื่อกี้ มามาช่วยใหม่ น้องเกดเหรอฮะ
พิมพ์คือหนักเครื่องไว้ก่อนหนักเครื่องไว้ก่อน
ใส่ลุง
อ
สีสันสดใสเนาะ
ืม โอ้โหเชียร์น้องเกดกดหนึ่งฮะอุ้ยแอบกินเนี่ย
อร่อย
<laughs> แอบกินเนี่ย
ป๊า
ของน้องของน้องพิมพ์หนักเครื่องหนักเครื่องไว้ก่อน
แต่ตอนนี้ยังอยู่ใน
อ่าพิซซ่ากายมาแล้วครับโอ้โหกายดูพิซซ่ากายยืดครับกายกายดูเร็ว โอ้โห
หน้าอยากนิ่งหน้าอยากนิ่ง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอ้ยไม่ทัน
เอา
สรุป เป็นไงคะเค็มไหม
อร่อยกรอบ
อร่อยใช่ไหมคือพิซซ่าที่เนี่ยต้องบอกว่าเชฟเขามาจากอิตาลีค่ะอิตาเลียนเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ ปานี้ก็กินเวอร์ไปนะ
อร่อย
ดูกายต่อดีกว่า เสร็จยัง เหมือนเดิมอ่ะ กายยังคงไม่เสร็จนะคะเพื่อนรอบตัวนี่ไปหมดแล้วนะคะเนี่ยฮะ เขาเสร็จหมดแล้วไม่มีใครเหลือแล้วเนี่ย นอนนี่ไหม นอนนี่เลยไหม <laughs> ไม่คุยด้วยอ่ะ ลมบูด เสร็จยังครับ เสร็จแล้วโอเค กินพิซซ่าหน่อยชิมพิซซ่าฝีมือตัวเองหน่อย หยิบชิมดูสิ อร่อยไหม ร้อนเหรอ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผู้ชายสองคนเขาเคลียร์กัน
โอ้ย โอ้ยตามมาเตะอีกแล้วฮะเฮ้ยแอบยิ้มอ่ะแอบยิ้มมาดูเร็ว แอบยิ้มแอบยิ้ม
อุ้ยใส่กางเกงในสีแดงด้วยอ่ะ
แกล้งกายดิ ทุกคนอยากแกล้งกาย เฮ้ยกายแอบยิ้มอีกแล้ว
<laughs> ทำไง ทำให้กายหายงอนเลยแบบป๊า อะไรอะไรมือมืออะไรมาจกนะฮะ ทำอะไรครับกินด้วยเหรอ กินด้วยเหรอเอ้ยมือใช่มั้ย อร่อยปะ เยี่ยมไหม อู้ยยืดเลยใส่ชีสเยอะใช่ไหมอร่อยไหมครับชอบไหมฝีมือตัวเองยอดเยี่ยมขนาดนี้มามานะเห็นกายตั้งใจทำมากเลยอ่ะนั่งคลึงคลึงคลึงค่อยๆแต่งหน้า ยิ้มนิดนึงให้ชื่นใจยิ้ม ยิ้มให้ชื่นใจหน่อยนะ ไม่มีใครเห็นมามาสองคนยิ้มให้ชื่นใจหน่อย นะ ผู้ชายคนนี้มันขี้งอนมากเลยคนนี้นี่ก็กิน
บอลมาบอล
เกสไปไหนแล้วอ่ะ นี่แม่แอนชิมเลยค่ะฝีมือน้องกาย อืม <laughs> อ่ะก็ถ้าใครนะคะอยากมาสนุกแบบนี้นะคะ ก็มาทำกิจกรรมได้ฟรีๆเลยนะคะ แค่พาเด็กๆมากินบุฟเฟ่แบบ Sunday Brunch ที่ Le Meridien Bangkok นะคะ ตรงถนนสุรวงศ์แค่นี้เอง โอเค วันนี้ไปแล้วดีกว่าเนาะมามากินกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย